หลังจากที่พวกเราจัดการปัญหาต่างๆใน เจริโอ ซิก เสร็จเรียบร้อย พวกเราจึงเตรียมตัวที่จะเดินทางไปยังสถานีต่อไป
元凶。
はい、将軍様。
この後、かの者をちゃんと見張っておけ。
は。
私を覚えているか？
ああ。人は五人、代価は三つ。軽減。その中の一つは貴様じゃない。人は五人、代価はその中の一つは貴様だ。
จากนั้นทีมขบวนรถไฟจึงมีการเรียกประชุมเพื่อที่จะตกลงกันถึงเป้าหมายต่อไป แต่ทันใดนั้นคาฟกาก็ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งเธอต้องการให้พวกเราเปลี่ยนจุดหมายปลายทาง เธอบอกว่า สี่สิบห้า ชั่วโมงก่อนหน้านี้ มี stellaron ดวงหนึ่งระเบิดขึ้นที่เหลาฟู stellaron ดวงนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพวกเธอ แต่ทาง Xian Zhou กลับโยนความรับผิดชอบมาให้ เพื่อนของเธอเบลดถูกกองอัศวินคลาวไนท์จับตัวไป เธออยากจะพาเขากลับมาเพื่อแก้ไขวิกฤตในครั้งนี้ ซึ่งก่อนที่เธอจะจากไป เธอก็ได้บอกว่าถ้าพวกเราไม่ไปที่เหลาฟู stellaron ก็จะทำให้ Xian Zhou แปดเปื้อน และผู้คนเกินกว่าครึ่งที่อยู่ที่นั่นก็จะจบชีวิตลง
全く異なる目的を持っているように見えても、軍勢はやがてその軌道を交差させるものよ。では、さようなら。美月ちゃん、炭鉱を呼んできてちょうだい。
จากนั้นพวกเราจึงมีการประชุม และจะใช้การโหวตเพื่อตัดสินว่าพวกเราจะเอายังไงกันต่อ นักล่า stellaron อ้างว่า stellaron ดวงหนึ่งระเบิดขึ้นที่ Xian Zhou ซึ่งอยู่ใกล้กับพวกเรา ถ้าพวกเราไปที่นั่นก็อาจช่วยชีวิตผู้บริสุทธิ์ได้มากมาย แต่บางทีพวกเราอาจถูกหลอกให้ติดกับก็ได้ ดังนั้นเรื่องที่จะไป Xian Zhou หรือไม่ พวกเราจะใช้การโหวตลงคะแนนเสียงเพื่อตัดสินและผลการโหวตก็คือพวกเราจะมุ่งหน้าไปที่ Xian Zhou แต่ตัวของดันเหิงจะไม่ไปกับเราด้วย ฮิเมโกะจึงให้คุณเวลไปกับพวกเรา
ああ、任せてくれ。
目標、泉州へ出発。まもなく跳躍が始まる。ご、よん、さん、に、いち。
และเมื่อพวกเรามาถึงที่ Xian Zhou แต่กลับไม่พบผู้คนที่อยู่ที่นี่เลยแม้แต่คนเดียวเราจึงออกตามหาจนกระทั่งเจอกับคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังปะทะกับ monster อยู่เธอบอกว่าเธอชื่อทิงหยุนเป็นผู้แทนกลุ่มการค้าของ Skyfaring Commission หลังจากที่พูดคุยกันได้สักพักเธอก็ได้รับรู้ว่าพวกเราคือทีมขบวนรถไฟ Astral Express เธอบอกว่าพวกเรามาไม่ถูกจังหวะเท่าไหร่เพราะตอนนี้ที่ Xian Zhou กำลังเกิดเรื่องขึ้นเพื่อความปลอดภัยเธอจึงจะพาพวกเราไปที่ศูนย์กลางของ Starscream Heaven เพื่อเข้าพบกับท่านยูกงผู้ดูแล Skyfaring Commission
ですが、心配なさらないでください。玉空様はお優しい方ですので。ついてきてください。
星球列車の旅人たち、ようこそ。
เมื่อพวกเราได้เจอกับท่านยูกง เธอได้ตอบปฏิเสธความช่วยเหลือของพวกเรา เธอบอกว่าสหพันธ์ Xian Zhou มีวิธีการจัดการกับ stellaron ได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากคนภายนอก นี่เป็นเรื่องภายในของสหพันธ์ Xian Zhou และ Astral Express ก็ไม่จำเป็นต้องยื่นมือเข้ามาช่วย จากนั้นเธอก็ได้สงสัยในตัวของพวกเรา เพราะเราฝูค้นพบ stellaron ได้ไม่กี่วัน Skyscraper Heaven ก็ถูกปิดกั้นอย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ออกไปทั้งนั้น เมื่อไม่นานมานี้มีคนแฮ็กเข้าระบบและเปิด Jade Gate ก่อนที่จะนำทางให้ Astral Express เข้ามา คนที่แฮ็กเข้าระบบมีฝีมือยอดเยี่ยม แถมยังตั้งใจทิ้งตราประทับไว้ด้วย เธอชื่อซิมเบอร์วูฟเป็นหนึ่งในสมาชิกของนักล่า stellaron
これについてどう説明してくれるのかしら。
เราจึงบอกความจริงกับเธอไปว่านักล่า stellaron เป็นคนนำทางให้พวกเรามาที่นี่ จากนั้นท่านนายพลก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เขาแนะนำตัวว่าเขาชื่อจิงหยุน เป็นนายพลกองอัศวินคลาวไนท์แห่งเหลาฟู เขายืนยันว่าที่เหลาฟูมี stellaron อยู่หนึ่งดวงจริงๆ แต่เขาคงต้องปฏิเสธความช่วยเหลือจากพวกเรา เพราะนี่เป็นปัญหาภายในของ Xian Zhou แต่เขาก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นต้องให้พวกเราช่วย จิงหยุนบอกว่าเมื่อหลายวันก่อนพวกเขาได้จับตัวนักล่า stellaron ที่บุกเข้ามาที่ Xian Zhou ได้ ชายคนนั้นมีชื่อว่าเบลด ในช่วงการสอบสวนแผนกข่าวกรองและวิเคราะห์ข้อมูลของ Xian Zhou ได้สกัดกั้นสัญญาณที่ส่งมาจากคาฟกาที่ซ่อนตัวอยู่ใน Xian Zhou เป้าหมายการสื่อสารก็คือทีมขบวนรถไฟ ดังนั้นการส่งสัญญาณนี้น่าจะเป็นที่ต้องการให้พวกเราขัดแย้งกัน ในเมื่อนักล่า stellaron ตั้งใจให้พวกเรามาที่เหลาฟู จิงหยุนจึงอนุญาตให้พวกเราสามารถทำตามสมควรใน Xian Zhou ได้เลย โดยมีเป้าหมายเพื่อล่อให้คาฟกาปรากฏตัวขึ้น และจับตัวเธอให้ได้ จากนั้นเรากับคุณเวลก็ได้แยกตัวมาปรึกษากัน คุณเวลบอกว่ามันมีจุดแปลกอยู่จุดหนึ่งที่จิงหยุนจงใจไม่พูดถึงเบลด ในเมื่อกองอัศวินคลาวไนท์จับตัวสมาชิกนักล่า stellaron ได้ แล้วทำไมไม่เอาเบาะแสจากเขาไปตามจับคาฟกาทำไมจะต้องให้พวกเราล่อให้เธอปรากฏตัวด้วย Xian Zhou ไม่ยอมให้คนนอกเข้ามาแทรกแซงวิกฤต stellaron แต่ทำไมถึงให้พวกเรายุ่งเรื่องของนักล่า stellaron ตอนนี้ไม่ว่าเรื่องที่เบลดจะถูกจับเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ตอนนี้ก็มีโอกาสอย่างสูงที่เบลดจะหลุดพ้นจากเงื้อมือของ Xian Zhou แล้ว ดังนั้นถ้าจิงหยุนอยากจะล่อให้นักล่า stellaron ปรากฏออกมา เขาก็ต้องใช้พวกเรานี่แหละที่เคยติดต่อกับคาฟกา ดังนั้นเขาจึงขอให้เราช่วย เพราะจะให้ใครรู้ไม่ได้ว่าเบลดหนีไปแล้ว
もしこの仮説が正しければ、俺たちは一歩事件の核心に近づいたとも言える。
หลังจากนั้นพวกเราก็รวบรวมเบาะแสของคาฟกามาได้ พวกเราจึงตัดสินใจที่จะส่งข่าวไปบอกคนบนรถไฟ จากนั้นภาพจะตัดมาที่ Astral Express ตัวของดันเหิงได้ขอดูข้อมูลการสื่อสารทางไกลของพวกนักล่า stellaron ทันทีที่เขาได้เห็นเบลดเขาก็รับรู้ได้ในทันทีว่าทุกคนกำลังตกอยู่ในอันตราย แต่เขาก็ยังรู้สึกลังเลอยู่ในใจ เขากลัวว่าภาระที่แบกไว้จะไล่ตามมาทันแล้วดึงทุกคนเข้าไปพัวพันด้วยฮิเมโกะจึงบอกว่าทุกคนต่างก็มีภาระที่ต้องแบกรับไปทั้งนั้น พวกเราเดินอยู่บนเส้นทางแห่งโชคชะตากรรมที่มองไม่เห็น ทุกสิ่งที่ได้เห็น ได้ฟังและได้บุกเบิก ล้วนแต่เป็นสัมภาระติดตัว ถึงแม้จะเป็นภาระหนักที่แบกไว้บนหลัง แต่ก็เป็นพลังผลักดันให้เราก้าวเดินต่อไป บนรถไฟมีแค่เธอกับปอมปอมดูแลก็พอแล้ว อยากจะทำอะไรก็ทำ ดีกว่าต้องมานั่งเสียใจที่หลัง เมื่อได้ยินแบบนั้นดันเหิงจึงตัดสินใจที่จะลงมาจากรถไฟเพื่อตามหาพวกเรา แต่ดูเหมือนว่าโทรศัพท์มือถือจะไม่มีสัญญาณ จึงไม่สามารถส่งข้อความติดต่อกันได้ เขาจึงเดินทางต่อไปจนกระทั่งเจอกับคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังถูกล้อมโดยผู้ที่ติดเชื้อ
ちゃんとおとなしくしててね。人助けはプロに任せてちょうだい。うん、これは。
この羅刹のために頑張っているというのに、おとなしくしているわけにもいかないだろ。
เมื่อการต่อสู้จบลง น้องผู้หญิงเสื้อเหลืองแนะนำตัวว่า เธอคือซูฉาง แห่งกองอัศวินคลาวไนท์ เธอเพิ่งถูกย้ายมาที่นี่ ส่วนผู้ชายรูปหล่อผมยาวที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายออตโต้คนนี้ มีชื่อว่าหลัวชา หลัวชาสงสัยว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นที่ Xian Zhou เขาเดินทางมาค้าขายที่นี่หลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยเห็นสกายสคีฟเฮเว่นเป็นแบบนี้มาก่อน ซูฉางตอบไปว่า เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอแค่รับคำสั่งให้มาช่วยเหลือชาวเมืองเท่านั้น และเมื่อแนะนำตัวเสร็จเรียบร้อย ทั้งสามคนจึงเดินทางไปที่ Starscream Heaven
軍師匠がみんなの身の安全を保証するから。
จากนั้นภาพจะตัดมาที่กลุ่มของคุณเวลที่กำลังไล่จับคาฟกาอยู่ คาฟกาบอกว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่แผนการของเธอ แต่มันคืออนาคต พวกเธอเข้าไปแทรกแซงความเป็นไปได้มากมายในอนาคต เพื่อทำให้อนาคตที่ดีที่สุดเป็นจริงขึ้น นักล่า stellaron ก็เป็นแค่ทาสแห่งโชคชะตาเท่านั้น เมื่อพูดคุยกันได้สักพักทั้งสองฝ่ายจึงเข้าปะทะกัน
そろそろ時間ね。さあ、かかってきなさい。さもないと間に合わなくなる。やっと来たのね。
取るに足らない。お前の一挙一動はすでに砲丸の中。諦めなさい。
大牧師不言。これより重罪人は私が引き受ける。
การต่อสู้จบลงด้วยการปรากฏตัวของฟูฉวน ผู้พยากรณ์สูงสุดแห่ง Divination Commission หนึ่งในหกหัวเรือใหญ่แห่ง Xian Zhou เธอบอกว่าเธอได้รับคำสั่งจากท่านนายพล หลังจากที่พวกเราจับตัวนักล่า stellaron ได้แล้ว Divination Commission จะรับภาระช่วงต่อในการสอบปากคำเอง แต่เนื่องจากจินหยวนรับปากพวกเราไว้แล้วว่าจะแบ่งปันข้อมูล พวกเราจึงมีสิทธิ์ที่จะรับฟังการสอบสวนของคาฟกาด้วย พวกเราจะต้องเดินทางไปที่ Divination Commission เพราะวิธีที่จะทำให้คาฟกายอมพูดความจริงทั้งหมดออกมาได้ ก็มีแค่ที่นั่นเท่านั้น และสำหรับเรื่องราวในวิดีโอนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
するの。ふん、時間ね。行くとしましょう。さあ、こちらへ。